เมื่อกระแสข่าวเรื่องการแข่งขันฟุตบอลในมหกรรมกีฬาซีเกมนัดหนึ่งระเบิดขึ้นในโลกออนไลน์ กลายเป็นประเด็นที่คนทั้งอาเซียนพูดถึงอย่างกว้างขวาง ผู้คนจำนวนมากต่างพากันแชร์คลิป แชร์ภาพ และแชร์ความคิดเห็นอย่างรัวๆจนแทบตั้งตัวไม่ทันบางคนบอกว่าเป็นเหตุการณ์ธรรมดาขององค์การแข่งขันที่มีทีมใหญ่ ทีมดังหรือมีเงินรางวัลเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วแต่บางคนกลับเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนๆเพราะมันมีตั้งแต่สีสันความตื่นเต้นความคึกคักไปจนถึงความดราม่าที่ถูกนำไปตีความแบบต่างๆตามสไตล์โซเชียลมีเดียที่เคลื่อนไหวเร็วเกินกว่าที่ใครจะตามทันได้ทั้งหมด เรื่องราวเริ่มต้นจากประโยคเพียงไม่กี่คำที่ถูกพาดหัวอย่างเร้าใจว่า ด่วน ชื่นชม สนามซีเกมแตกครั้งแรกแรงงานพม่าบุกอาเซียนพูดถึงอย่างมากแค่หนึ่งนัดมาดามจ่ายไป1 ล้านแตก ซึ่งแน่นอนว่าพาดหัวเช่นนี้ทำให้หลายคนเข้าใจไปไกลว่าเกิดเหตุการณ์ขนาดใหญ่หรือมีความวุ่นวายจริง ทั้งที่ความหมายเชิงสำนวนแบบ สนามแตก ในบริบทฟุตบอลส่วนใหญ่หมายถึง แฟนบอลเข้าแน่นจนล้น ไม่ได้แปลว่ามีการทะลักรั้วหรือเกิดเหตุอันตรายอะไรแต่ด้วยสไตล์พาดหัวแบบโซเชียลความเข้าใจผิดและความตื่นเต้นนั้นจึงเกิดขึ้นแบบฉับพลันจนไม่อาจเลี่ยงได้ ในสนามแข่งขันวันนั้นบรรยากาศเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายสัญชาติ โดยเฉพาะกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาที่อาศัยทำงานในประเทศเจ้าภาพ ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยและมักรวมตัวกันเชียร์ทีมชาติของตนอย่างสนุกสนานในทุกรายการแข่งขันใหญ่ๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แฟนบอลเมียนมาเดินทางมาชมกีฬาแต่ครั้งนี้ต่างออกไปด้วยปัจจัยหลายอย่าง ทั้งความหวังในการผ่านเข้ารอบการเจอคู่แข่งที่มีประวัติสร้างดราม่ากันมาหลายสมัย และกระแสออนไลน์ที่ช่วยปลุกเร้าความตื่นเต้นจนบรรยากาศยิ่งคึกคักกว่าปกติ บางคลิปที่ถูกแชร์ออกไปแสดงให้เห็นผู้คนจำนวนมากสวมธงชาติเมียนมา โบกผ้าพันคอและส่งเสียงเชียร์อย่างเป็นระเบียบ บางกลุ่มมีการแต่งชุดสีสันสดใสหรือนำเครื่องดนตรีพื้นบ้านมาเพิ่มจังหวะการเชียร์อย่างสนุกสนาน ทั้งหมดนี้คือภาพรวมที่ผู้คนในอาเซียนรู้สึกประทับใจ เพราะมันสะท้อนให้เห็นความรักในกีฬาและพลังของแฟนคลับอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามความสนใจจำนวนไม่น้อยกลับไปโฟกัสคำว่า แรงงานพม่าบุก ซึ่งกระตุ้นการตีความแบบสุดโต่งสำหรับบางคนทั้งที่ความจริงคือแรงงานจากเมียนมาซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศเจ้าภาพย่อมอยากมาชมการแข่งขันของทีมชาติพวกเขาเอง ไม่ต่างอะไรกับแรงงานไทยในต่างประเทศที่มักรวมตัวกันเชียร์ทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเช่นกันการรวมตัวจำนวนมากไม่ได้หมายถึงการก่อความวุ่นวาย หากแต่เป็นการใช้เวลาว่างเพื่อผ่อนคลาย สนุกสนานและเติมกำลังใจให้กับชาติของตนการบุกที่สื่อบางแห่งเขียนกันจึงเป็นเพียงสำนวนที่ใช้เกินจริงเพื่อเรียกกระแส ซึ่งเมื่อมองจากความเป็นจริงภาพที่เห็นในสนามคือความสงบสุภาพและมีระเบียบของแฟนบอลกลุ่มนี้เป็นอย่างมาก มีครอบครัวที่พาลูกเล็กมาเชียร์ มีคนทำงานที่หยุดวันเดียวเพื่อมาชม มีเยาวชนที่ถือป้ายยักษ์เพื่อเชียร์นักเตะคนโปรด ทุกอย่างจึงกลายเป็นบรรยากาศการเชียร์ที่อบอุ่นมากกว่าจะทำให้ใครรู้สึกหวาดหวั่น สิ่งที่ทำให้กระแสในอาเซียนแรงขึ้นอีก คือเรื่องเล่าว่ามีผู้บริหารไทยรายหนึ่ง ซึ่งหลายคนเรียกอย่างติดปากว่า มาดาม ออกเงินสนับสนุนทีมและนักกีฬาในนัดนั้นเป็นจำนวนที่ลือกันว่า 1 ล้านบาท จนกลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สื่อหยิบมาพูดกันอย่างร้อนแรง แน่นอนว่าตัวเลขเช่นนี้เมื่อถูกปล่อยลงในโลกออนไลน์ย่อมกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้ผู้คนรุมตั้งคำถามว่าเป็นจริงหรือไม่ จ่ายเพื่ออะไรโดยมีทั้งเสียงสนับสนุนและเสียงวิจารณ์ปะปนกันไปตามธรรมชาติของสังคมโซเชียล คนที่ติดตามวงการกีฬาอาจไม่แปลกใจนักเพราะที่ผ่านมาเราจะเห็นมหาเศรษฐี นักธุรกิจและผู้สนับสนุนหลายรายออกทุนเพื่อผลักดันทีมของตนมาก่อนแล้ว ไม่ว่าจะในระดับสโมสรหรือระดับชาติ แต่สำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้ติดตามอย่างใกล้ชิด ตัวเลขดังกล่าวอาจดูเวอร์หรือสร้างความสงสัยว่าเหตุใดถึงต้องทุ่มเทขนาดนั้น ทว่าเมื่อมองให้ลึกลงไปการสนับสนุนของเอกชนหรือผู้มีฐานะที่ต้องการผลักดันวงการกีฬาเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ในหลายประเทศอาเซียนเช่นกัน ไม่ว่าจะเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ หรือมาเลเซียต่างก็มีผู้อุปถัมภ์ที่พร้อมลงทุนเพื่อสร้างชื่อเสียงและความสำเร็จให้แก่ทีมของตนในทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่างซีเกมส์ซึ่งไม่ใช่แค่เงินรางวัลแต่รวมไปถึงการสนับสนุนด้านอุปกรณ์ การจัดการเดินทาง โภชนาการ และความเป็นอยู่ของนักกีฬา การลงเงินจำนวนมากในนัดสำคัญจึงอาจมีเหตุผลทั้งด้านกำลังใจ การสร้างแรงจูงใจหรือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ทีมมีความพร้อมที่สุดในเวลาที่จำกัด เมื่อข่าวดังกล่าวถูกแพร่กระจาย มันจึงทำให้คนทั้งภูมิภาคพูดถึง พลังการสนับสนุนภาคเอกชนมากขึ้นกว่าเดิมด้วย กระแสของผู้คนที่พูดถึงเหตุการณ์นี้ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังการแข่งขันไม่ได้จำกัดแค่ในไทยหรือเมียนมา แต่ยังลามไปยังประเทศอื่นๆในอาเซียนอย่างรวดเร็วหลายเพจฟุตบอลในเวียดนามโพสต์ภาพสนามที่มีแฟนบอลล้นทะลัก พร้อมพูดถึงความมีวินัยของแฟนบอลเมียนมา หลายเพจในอินโดนีเซียเปรียบเทียบกับการเชียร์ของแฟนบอลบ้านตัวเองว่ามีความใกล้เคียงกันในความทุ่มเทขณะที่เพจจากฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ก็แชร์คลิปที่ตัดต่อแบบสนุกสนุกล้อเลียนความคึกคักของฝั่งต่างๆโดยไม่มีเจตนาทำร้ายกันแต่อย่างใด กระแสเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่ากีฬายังคงเป็นพื้นที่ร่วมที่ทำให้ผู้คนในภูมิภาคมองข้ามความแตกต่างและเชื่อมโยงกันผ่านความสนุกความตื่นเต้นและความเป็นแฟนบอลที่มีความสุขกับเกมมากกว่าจะสนใจความขัดแย้ง อย่างไรก็ตามจากพาดหัวที่แรงและมีคำที่ตีความได้หลายแบบ มันทำให้บางส่วนเริ่มสนทนาในทิศทางที่ละเอียดอ่อนขึ้น เช่นเรื่องแรงงานข้ามชาติสภาพการทำงานหรือภาพลักษณ์ของประเทศต่างๆ ซึ่งจริงๆ แล้วไม่ใช่ประเด็นที่เกี่ยวกับการแข่งขันเลย แต่เป็นผลพวงจากพาดหัวที่ทำให้ผู้คนบางกลุ่มเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน คำว่า บุก ซึ่งจริงๆ ใช้ในเชิงสำนวนแต่เมื่อถูกแชร์ซ้ำไปหลายต่อหลายรอบ ก็มีคนบางกลุ่มที่เข้าใจว่ามีการทะลักเข้าพื้นที่หรือมีเหตุการณ์ไม่ปลอดภัยเกิดขึ้น ทั้งที่ในความเป็นจริงบรรยากาศในสนามเป็นปกติและการควบคุมความปลอดภัยดำเนินไปอย่างเรียบร้อย เรื่องนี้กลายเป็นอีกตัวอย่างสำคัญของความเร็วของข้อมูลในยุคโซเชียล ที่บางครั้งทำให้หลายคนเข้าใจผิดได้ง่ายโดยไม่ตั้งใจ การที่สื่อหรือเพจต่างๆใช้ถ้อยคำที่หวือหวาเกินจริง จึงควรถูกพูดถึงในฐานะบทเรียนหนึ่งเช่นกัน เพื่อให้การบริโภคข่าวสารในยุคนี้เป็นไปอย่างมีสติและสมดุลมากขึ้น ไม่ใช่ตื่นตระหนกหรือดราม่าเกินกว่าความจริงที่เกิดขึ้น บรรยากาศหลังจบการแข่งขันยิ่งทำให้ภาพรวมของเหตุการณ์วันนั้นถูกพูดถึงในแง่บวกมากขึ้น ผู้ชมทั้งไทยเมียนมาและชาติอื่นๆเดินออกจากสนามอย่างเป็นระเบียบ มีการกล่าวขอบคุณยิ้มให้กันในหอลายจุด บางคลิปที่ถูกบันทึกไว้เห็นแฟนบอลไทยยื่นน้ำให้แฟนบอลเมียนมา บางกลุ่มถ่ายรูปคู่กันเป็นที่ระลึก บางคนคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับฟอร์มทีมของทั้งสองฝั่งอย่างเป็นกันเอง นี่คือภาพที่หลายคนบอกว่าเป็น ความงามของกีฬา และเป็นตัวอย่างขององค์การเชียร์แบบที่ควรเกิดขึ้นบ่อยๆ ในทุกทัวร์นาเมนต์ของอาเซียนซึ่งเต็มไปด้วยมิตรภาพมากกว่าความตึงเครียดหรือการแบ่งแยกใด ๆ อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เรื่อง สนามแตก ถูกพูดถึงมากเป็นพิเศษในครั้งนี้ คือการกลับมาของกระแสฟุตบอลระดับภูมิภาคที่เคยเงียบลงช่วงหนึ่ง ในหลายปีที่ผ่านมาคนรุ่นใหม่หันไปสนใจฟุตบอลยุโรป ฟุตบอลโลกหรือพรีเมียร์ลีกมากขึ้นทำให้ทัวร์นาเมนต์อาเซียนบางรายการได้รับความสนใจลดลง แต่เหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนว่าพลังของกีฬาภูมิภาคยังคงมีอยู่ และแฟนบอลยังคงให้ความสำคัญกับทีมของตนอย่างลึกซึ้ง การรวมตัวของแรงงานเมียนมาจำนวนมากเพื่อเชียร์ทีมชาติของตนจึงเป็นเหมือน ภาพเตือนใจ ว่ากีฬาสามารถเป็นจุดร่วมของทุกคนได้ ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในประเทศใดหรือทำงานประเภทใดก็ตาม แม้จะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานแต่เมื่อทีมชาติลงแข่งหลายคนก็พร้อมจะสละเวลามาให้กำลังใจด้วยหัวใจเต็มร้อย ซึ่งเป็นสิ่งที่คนทั้งภูมิภาคมองแล้วรู้สึกประทับใจ ในอีกมุมหนึ่งกระแสที่เกิดขึ้นยังแสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของแรงงานข้ามชาติในการสร้างสีสันให้กับสังคมของประเทศเจ้าภาพ แฟนบอลเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแรงงานในนิยามของเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมกีฬา เป็นผู้ชมผู้สนับสนุนและผู้สร้างบรรยากาศให้การแข่งขันสนุกขึ้น นี่คือสิ่งที่ผู้คนจำนวนมากพูดถึงในเชิงบวกโดยชื่นชมว่าเป็นตัวอย่างของความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันอย่างราบรื่นผ่านกีฬา ซึ่งเป็นภาษาสากลที่ทุกคนเข้าใจตรงกันโดยไม่ต้องแปล เมื่อพูดถึงมุมของมาดามที่ถูกกล่าวถึงว่าเป็นผู้ออกเงินสนับสนุนหลักล้านนั้น หลายคนตีความหลากหลายมุมทั้งด้านภาพลักษณ์ด้านการสร้างแรงจูงใจของทีมหรือด้านกลยุทธ์ที่อาจเชื่อว่าการกระตุ้นด้วยเงินรางวัลสามารถดึงศักยภาพของผู้เล่นออกมาได้มากกว่าปกติ แต่ก็มีส่วนที่ถกเถียงว่าควรพึ่งพาเงินรางวัลมากน้อยเพียงใด อย่างไรก็ตาม ทุกฝ่ายต่างยอมรับว่าการสนับสนุนดังกล่าวส่งผลต่อกำลังใจของผู้เล่นจริงและเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทีมมีความมุ่งมั่นเต็มที่ในการแข่งขันสำคัญที่ผู้คนในภูมิภาคจับตามองอยู่ ในขณะที่สื่อหลายแห่งนำเสนอภาพของเธอในฐานะผู้ผลักดันกีฬาหญิงเหล็กของไทย บางเพจก็หยิบยกเรื่องราวการทำงานของเธอมาถ่ายทอดให้ผู้ชมได้รู้จักมากขึ้น ซึ่งล้วนแต่เป็นปัจจัยที่ทำให้เรื่องราวในครั้งนี้ถูกพูดถึงในมุมที่กว้างมากกว่าแค่เกม 90 นาทีในสนาม เหตุการณ์ที่ถูกแชร์ออกไปทั่วอาเซียนครั้งนี้ยังสะท้อนถึงพลังของโซเชียลมีเดียที่สามารถทำให้ภาพหนึ่งภาพ คลิปหนึ่งคลิปหรือคำหนึ่งคำกลายเป็นกระแสระดับภูมิภาคได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง แม้ความเร็วเช่นนี้จะมีทั้งข้อดีและข้อกังวล แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันช่วยให้ผู้คนในภูมิภาคที่มีวัฒนธรรมหลากหลายเชื่อมโยงกันได้อย่างง่ายขึ้นเพราะในช่วงสั้นๆนี้เราได้เห็นคนไทยคนเมียนมาและคนจากหลายชาติร่วมสนทนาแชร์ความรู้สึกมองเห็นคุณค่าและแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับกีฬาอย่างสนุกสนาน เหนือสิ่งอื่นใดคือมันทำให้หลายคนคิดถึงพลังของกีฬาในฐานะภาษากลางของมนุษย์ที่ไม่มีข้อจำกัดทางภาษาเชื้อชาติอาชีพหรือฐานะใดๆขวางกั้นได้ ท้ายที่สุดแม้พาดหัวที่ถูกเขียนแบบโลดโผนจะสร้างความเข้าใจผิดอยู่บ้างแต่เรื่องราวในสอนามวันนั้นกลับกลายเป็นบทเรียนที่ดีว่าทุกอย่างสามารถมองได้หลายมุม มองได้ทั้งในมุมที่ว่าเป็นความสำเร็จของแฟนบอลในการสร้างบรรยากาศที่สนุกและอบอุ่น มองได้ในมุมของพลังแรงงานข้ามชาติที่มีส่วนร่วมในสังคม มองได้ในมุมของผู้สนับสนุนที่ทุ่มเทเพื่อผลักดันทีม และมองได้ในมุมของภูมิภาคอาเซียนที่ยังคงเชื่อมโยงกันได้ผ่านการแข่งขันกีฬาเพียงหนึ่งนัด แม้จะใช้คำว่าสนามแตกแต่สิ่งที่แตกจริงๆอาจไม่ใช่สนามหรือรั้วเหล็กหักแต่เป็น ขีดจำกัดของความนิยม ที่ทะลุเพดานอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำให้ผู้คนทั้งภูมิภาคหันมาพูดถึงทีม พูดถึงแฟนบอล และพูดถึงพลังของกีฬาซีเกมในแบบที่นานทีครั้งจะเกิดขึ้น เมื่อเสียงโห่ร้องในสนามเงียบลง และไฟสนามดับไปผู้คนจำนวนมากยังคงพูดถึงเหตุการณ์นี้ต่อในโซเชียล ในร้านอาหารในที่ทำงานและในบ้านของตัวเองนี่คือภาพที่ชัดเจนว่าเหตุการณ์วันนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำร่วมของชาวอาเซียน และเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การพูดถึงกีฬาในระดับภูมิภาคที่กลับมาคึกคักมากกว่าที่หลายคนคาดคิดไว้